มีดหมอหลวงพ่อเดิม ฝีมือช่างสอนนะครับ ความยาวสิบนิ้วครึ่ง ใบหกนิ้ว เป็นมีดด้ามงา เป็นมีดสองกษัตริย์ ก็คือจะมีนาคแล้วก็เงินนะครับ ด้ามงาฝักไม้ ใบขนาด หกนิ้ว เป็นลายหน้าเกี้ยว ฝีมือช่างสอน อักขระยันต์ก็สลักไว้ มียันตีนิสิงเหด้วย ใครชอบสนใจโทรมาเบอร์ที่ทิ้งไว้ข้างต้นได้เลยครับ